เดินเดินโชว์ ดูการเดินด้วย
ไม่ต้องกลัวค่ะพติกเดี๋ยวเราตัดสินแกนแชมป์พร้อมเสียงฟ้า เดี๋ยวปิ๊กโอ้โห หาใหญ่เลยนะดูป่ะ ไม่ได้หยุดนะ หาใหญ่เลย
มีตัวสีดีครับ ยังลอยกว่าอยู่ ร้อยหกสิบอยู่ยังบนรถเลย บนรถ ลิขสิทธิ์บนรถ
เขาก็ละสิบไปแล้ว
ชิบเบียงเราไปใช้ไม่ไหว
ออกตัวไหนได้อะ
ยากมากครับ
เกินหน้ากันตาลูก พอแล้วยิงพอแล้ว เดินไม่รักเลย
ยืนได้ยืนหน้าโชว์เร็ว
ยืมยืมคนยืมคนยืมแบบได้ วางเลยไม่ไหวหัวยุ่งเลย สิบรอบแล้ว
ออกตัวไหนครับ โอ้ตัดสินยาก
ดูกันเอานะคะดูกันเอา ยังไงก็ต้องชี้แจงให้ได้แค่นั้นเองกรรมการไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
ครับต่อไปเป็นการประกาศผลรุ่น สิบแปด เดือนขึ้นไปเพศผู้สีแดงนะครับ ชนะเลิศอันดับสามนะครับเจ้ารักสองครับยกมือครับ อันดับสองครับฮ่องเต้ครับ และอันดับหนึ่งแตงโมครับ
ยินดีด้วยครับสุดยอด
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วย เอาเบอร์วัวนะคะวัวมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะคะตอนนี้นะคะใกล้หมดแล้วลดราคานะคะสิบสองเบอร์ หนึ่งพัน บาทค่ะ